นี่คือช่วงเริ่มต้นของสุนัข K9 ตั้งแต่ยังเป็นหมาเด็ก ครูฝึกจะเริ่มจากการควบคุมร่างกายให้คุ้นเคยกับสายจูง ฝึกเดินข้างซ้ายตามจังหวะของผู้ฝึก สอนให้นั่ง ยืน และหมอบตามคำสั่งเสียงและสัญญาณมือ ทุกการเคลื่อนไหวถูกปรับซ้ำๆเพื่อสร้างความแม่นยำ หมาเรียนรู้การใช้สายตาจับจ้องผู้ฝึกตลอดเวลา จากนั้นเพิ่มการฝึกควบคุมแรง ไม่พุ่ง ไม่ดึง ไม่เห่าโดยไม่จำเป็น นี่คือรากฐานสำคัญก่อนเข้าสู่การฝึกโจมตีหรือภารกิจจริง เพราะ K9 ที่เชื่อฟังและควบคุมได้ คือคู่หูที่พร้อมทำงานในทุกสถานการณ์